ค่ะเดี๋ยวมาพูดคุยกันกับครูไก่กนิษฐา รอดดำค่ะครูไก่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครูมีเวลาอีกสองวันน่ะ ใช้มือไหนดีมาช่วยเรามือ <laughs>
<laughs>
เอาทำไมถึงมองแบบนั้น ให้คุณผู้ชมดูดัชนีหุ้นไทยก่อนดู SET Index ก่อน
โอเคค่ะ ก็เอ่อทำไมถึงมองแบบนั้นนะคะ เพราะว่าถ้าอีกสองวันเนี่ยเราก็จะเป็นในส่วนของตัวภาพที่เป็นอ่า time frame ที่เป็น time frame month นะคะ ซึ่งเอ่อพอเรามองในภาพของ time frame month สำหรับเอ่อเซตบ้านเรานะคะ เราก็จะเห็นว่าถ้าใน time frame ที่เป็น time frame month เนี่ยเอ่อปิดแล้วเนี่ยเขาลงมานะคะเขาลงมาลงมาแบบเอ่อ จะเรียกว่ายังไงอ่ะคือลงมาลึกเนี่ยเราก็จะไปมองในภาพที่เป็นลึกเนี่ยลึกแค่ไหนนะคะในภาพของตัว time frame month เนี่ยเราก็จะมองแถวประมาณ หนึ่งพันยี่สิบสี่ นะคะถ้าลงมาเนี่ยก็คือเอ่อจะมองไม่ดีมองเป็นลักษณะของตัว wave ที่เป็นลักษณะของการลงไปทำ wave C ใน time frame month นะคะเอ่อแต่ว่าตอนนี้ถ้าเราดูในในเรื่องของการกลับตัวของเรานะคะอัน คือเราพอเรามองเรื่องมันเนี่ยเราก็แอบจะแบบโหรู้สึกรู้สึกเครียดใช่ไหมคะแต่พอเราไปมองใน time frame ที่เป็น time frame week นะคะแล้วก็มองเงื่อนไขของการกลับตัวนะคะเงื่อนไขที่เรามีสี่ข้อนะคะก็คือจบ cycle มี bullish ได้ทำหนึ่งสองนะคะตอนนี้สำหรับภาพของตัว SET Index เนี่ยก็เอ่อเริ่มมีเงื่อนไขนะคะในการกลับตัวเนี่ยเกิดขึ้นสองข้อนะคะก็คือข้อที่หนึ่งเนี่ย อาร์ เอส ไอ เนี่ยลงมาจบ cycle ใน time frame ที่เป็น time frame month แล้วก็ใน time frame week เนี่ยเกิดลักษณะของการทำ bullish div นะคะส่วน time frame day เนี่ยเราก็จะเห็นการขึ้นไปนะคะตรงแนว Fibo ที่ ยี่สิบสามจุดหก นะคะแล้วจริงๆต้องบอกว่าราคาราคา high เนี่ยก็แอบขึ้นไปหาแนว Fibo ที่ สามสิบแปดจุดสอง แต่
ใช่
พอเมื่อวานเขาปิดเอ่อติดลบ ศูนย์จุดเก้าหก นะคะเราก็เลยเอ่อไม่ไม่เห็นการขึ้นไปหาแนว Fibo ที่ สามสิบแปดจุดสอง นะคะเราก็จะเห็นแถวแถวตรงแนว Fibo ที่ ยี่สิบสามจุดหก ค่ะสำหรับภาพของตัว SET ใน Time Frame Day ก็เข้าเงื่อนไขในการกลับตัวเนี่ยเกิดขึ้นแค่สองข้อนะคะสำหรับภาพของตัวเซตค่ะ
ครูคะถ้าเกิดว่า time frame ใหญ่ที่เราใช้คลุมกันปกติคือ time frame month มีสัญญาณที่เราต้องเฝ้าระวังในขณะที่
ค่ะ
time frame week กับ time frame day ส่งสัญญาณของการกลับตัว เรายังมีเวลาอีกสองวัน ก่อนที่เราจะเห็นเฉลยของ time frame month เราวางกลยุทธ์ยังไงดีคะครูวางแผนยังไงดี
เอ่อจริงๆเนี่ยเวลา เวลาคือครูจะมักจะพูดมักจะพูดแบบนี้นะคะว่าเวลาเราดูนะคะเราดูภาพเนี่ยเราก็จะไล่จาก time frame ใหญ่ลงมาหา time frame เล็กก็คือเหมือนกับประมาณว่าดูภาพรวมของตลาดนะคะก็จะไล่จาก month week day นะคะแต่เวลาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยการเกิดขึ้นเนี่ยมันจะไล่จาก time frame เล็กขึ้นไปหา time frame ใหญ่ความหมายคืออะไรนะคะความหมายคือการไล่จาก time frame เล็กเนี่ยก็คือนับ time frame ที่เป็น time frame เล็กปัจจุบันเนี่ยมันจะเกิดขึ้นก่อนก่อนที่จะขยายขึ้นไปเป็น time frame ที่เป็น time frame ใหญ่นะคะเอ่อ เอ่อจากคำถามของคุณจอยบอกว่าสองวันนะคะอีกประมาณสองวันเนี่ยมันก็จะจบ time frame ที่เป็น time frame month แล้วแล้วเราจะมองยังไงนะคะตอนนี้สิ่งที่เราเห็นใน time frame ที่เป็น time frame day เนี่ยก็คือเราเริ่มเห็นการกลับตัวแต่ภาพใหญ่เนี่ยเทรนหลักในภาพใหญ่เรายังคงมองเป็นลักษณะของตัวเทรนขาลงอยู่เพราะเป็นอย่างนั้นเนี่ยเราก็เลยจะมองเป็นลักษณะของการขึ้นไปในรูปแบบของตัว technical rebound ยังไม่ยังไม่เห็นการเปลี่ยนเป็นเทรนขาขึ้นในลักษณะของการวางแผนการเทรดเนี่ยก็อาจจะต้องระมัดระวังนะคะว่าการขึ้นมาเนี่ยเขาขึ้นมาเป็นแค่ technical rebound หรือเขาจะขึ้นต่อเราก็จะมาดูใน time frame ที่เล็กลงไปอีกนะคะเช่น time frame หนึ่งชั่วโมงนะคะอย่าง time frame หนึ่งชั่วโมงตอนนี้นะคะสิ่งที่เราเห็นเนี่ยในลักษณะของการกลับตัวของหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเราเห็นการเกิดขึ้นแค่หนึ่งข้อก็ก็คือ อาร์ เอส ไอ ขึ้นไปโซนเจ็ดสิบนะคะแต่ยังไม่เห็นลักษณะของการเกิด bearish ใดนะคะพอเป็นอย่างนั้นเนี่ยครูก็เลยยังคงมองภาพของตัวเซตเนี่ยอาจจะมีการ rebound ขึ้นไปหาเป้าของแนว Fibo นะคะที่เป็น สามสิบแปดจุดสอง ก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะตรงนี้ก็จะเป็นจุด cluster กันสำหรับแนว Fibo สามสิบแปดจุดสอง และ อี เอ็ม เอ สองร้อย นะคะใน time frame ที่เป็น time frame หนึ่งชั่วโมงพอเป็นอย่างนั้นเนี่ยภาพสั้นๆนะคะใน time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยมอง rebound นะคะมอง rebound แต่ว่าเอ่อ ยาวหน่อยนะคะก็คือยาวในที่นี้ก็คือ time frame day นะคะก็มองว่าเอ่อเป็น rebound เพื่อที่จะลงกลับมานะคะอันนี้ก็คือในภาพของการมองในเรื่องของตัว ตัวเทคนิคค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นตัวของเซตนะคะ มาดูซิว่าแรงส่งที่จะทำให้ขึ้นไปถึง สามสิบแปดจุดสอง มีหรือเปล่าใน SET ห้าสิบ SET ร้อยค่ะครู
สำหรับภาพของตัว SET ห้าสิบ นะคะเราก็จะเห็นว่าภาพของตัว SET ห้าสิบ เนี่ยก็จะมีความใกล้เคียงกันนะคะก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยใน time frame month นะคะ อาร์ เอส ไอ เนี่ยลงมาใกล้ๆโซนสามสิบนะคะใน time frame week เนี่ยลงมาโซนสามสิบแล้วก็เกิด bullish div นะคะภาพ time frame day นะคะก็คือเป็นการขึ้นไปนะคะขึ้นไปหา แนว Fibo ที่ สามสิบแปดจุดสอง นะคะ แต่ราคาปิดเนี่ยยังไม่ถึง สามสิบแปดจุดสอง เหมือนกันนะคะ ส่วน Time Frame ที่เป็น Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ก็จะเป็นภาพใกล้เคียงกันนะคะ ก็คือ อาร์ เอส ไอ เนี่ยขึ้นไปโซน เจ็ดสิบ แต่ว่ายังไม่มีลักษณะของการเกิด bearish ใดนะคะ แต่ไปถึงในส่วนของตัวเป้า Fibo แล้วนะคะ ภาพนี้ก็ยังคงมองเป็น อ่า technical rebound นะคะ อาจจะ rebound นิดนึงเพื่อที่จะทำ bearish แล้วก็ย่อลงมานะคะ อันนี้สำหรับในภาพของ SET ห้าสิบ ใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ
ค่ะ เซ็ตร้อยล่ะคะครู
ส่วน SET ร้อยนะคะ SET ร้อยเราก็จะเห็นเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาเจาะในเรื่องของ time frame หนึ่ง ชั่วโมงกันนะคะ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยก็จะเห็นเป็นภาพเดียวกันนะคะ ก็คือขึ้นมาตรงแนว Fibo ที่ สามสิบแปดจุดสอง นะคะ แต่ว่ายังไม่เห็นลักษณะของการเกิด bearish ใดนะคะ พอเป็นอย่างนั้นเนี่ยก็ยังคงมองเป็นลักษณะของ technical rebound เพื่อที่จะลงต่อนะคะ
อืม เอาคุณผู้ชมไป ลองวางแผนต่อเนื่องดูนะคะสำหรับ SET แล้วก็รวมไปถึงหุ้นใหญ่ใน SET ห้าสิบ SET ร้อยใน SET กับ mai ล่ะคะครู
ภาพของตัว SET นะคะ เราก็จะเห็นใน time frame ที่เป็น time frame มันเนี่ยก็คือลงมาทำในส่วนของตัว Wave C นะคะ อาร์ เอส ไอ ลงมาโซน สามสิบ ใน time frame week เนี่ยเกิดลักษณะของการทำ bullish div นะคะ ส่วน time frame day เนี่ยก็คือเป็นแค่ technical rebound แค่สามแท่งขึ้นมานะคะ ก็ยังเอ่อยังมองเป็น เป็นขาลงอยู่ แต่ว่ามี technical rebound นิดหน่อยค่ะ
อ่านี่เป็นส่วนของ mai นะคะ SET ล่ะคะครู
ตัว mai นะคะ เราก็จะมองใน time frame มันนะคะ ที่เป็นจบใน อาร์ เอส ไอ ลงมาโซน สามสิบ นะคะ แล้วก็ใน time frame week เนี่ยก็คือเกิด bullish div นะคะ ส่วน time frame ที่เป็น time frame day นะคะ ตอนนี้ก็มี technical rebound ขึ้นมา สาม แท่งเหมือนกันนะคะ แล้วเราก็มองเป็นแค่ technical rebound สำหรับในส่วนของตัว mai ค่ะ
ค่ะ อ่ะคุณผู้ชมนี่คือเหตุผลว่าทำไมถ้าเราย่อย time frame ไปเราอาจจะได้เทรดใน time frame หกสิบ นะคะครู
ถูกต้องค่ะก็ก่อน
พอทุกคนลุ้น Technical Rebound หมดเลย
<laughs> ใช่ค่ะ ก่อนหน้านี้เราก็จะเห็นว่าเอ่อเป็นลักษณะของการเทรดใน time frame ที่เป็น time frame หกสิบ นาที แต่ถ้าเป็น time frame daily chart เนี่ยเราจะไม่ได้เทรดนะคะ
ค่ะ มาดูที่ทองคำบ้างก่อนที่จะไปให้ครูตรวจการบ้าน มา
ได
ทอง้คำแล้วคะ
ค่ะ เอ่อภาพของตัวทองคำนะคะ ทองคำเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นลักษณะของการ sideway ในส่วนของตัว wave ที่เป็น wave สี่นะคะ ใน time frame ที่เป็น time frame daily chart เนี่ยเราก็จะเห็นกรอบด้านบนนะคะอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยสามสิบสอง นะคะ แล้วก็กรอบด้านล่างเนี่ยจะอยู่ที่ สาม พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะคะ ถ้าเราดูใน time frame daily chart เนี่ยเราก็จะเห็นว่าการ sideway ชุดนี้เราจะไม่ได้ทำอะไรนะคะ ก็จะต้องอยู่เฉยๆนะคะ พอเป็นอย่างนั้นเนี่ยเราก็อาจจะไปดูนะคะในลักษณะของการ trading เนี่ยก็อาจจะขอไปดูใน time frame ย่อยนิดนึงนะคะ ก็คือ time frame หนึ่งชั่วโมงว่าเริ่มที่จะเห็นเงื่อนไขหรือสัญญาณนะคะในการกลับตัวหรือยังนะคะตอนนี้ใน time frame ที่เป็น time frame หนึ่งชั่วโมงนะคะ เราก็จะเห็นว่า time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยสิ่งที่เราเห็นมีอย่างเดียวนะคะ ก็คือ อาร์ เอส ไอ เนี่ยลงมาโซน สามสิบ นะคะ แล้วขึ้นไปเนี่ยยังไม่แตะ เจ็ดสิบ เอ่อถ้าเราดูใน time frame หนึ่งชั่วโมงชุดนี้นะคะ เราก็จะเห็นว่าเทรนด์หลักของเขาเนี่ยยังคงเป็นเทรนด์ที่เป็นเทรนด์ขาลงนะคะพอเป็นอย่างนั้นเนี่ยภาพของ time frame หนึ่งชั่วโมง ถ้าจะมองเงื่อนไขในฝั่งที่เป็นฝั่งขาขึ้นนะคะ มองว่าเอ่อเขาจะกลับขึ้นไปเนี่ยเอ่อตอนนี้เห็นแค่หนึ่งข้อก็คือ อาร์ เอส ไอ เนี่ยลงมาโซน สามสิบ การเกิด bullish ใดก็ไม่เกิดขึ้นนะคะ พอเป็นอย่างนั้นเนี่ยภาพของการที่จะมองขึ้นเนี่ยยังมองไม่ได้ แล้วภาพของการที่เราจะมองขาลงเนี่ยมองได้หรือยังนะคะ
อืม
เราก็จะเห็นว่าภาพของการมองขาลงเนี่ยเอ่อเราจะเห็นเงื่อนไขก่อนหน้านะคะ แต่พอ อาร์ เอส ไอ มันเริ่มลงมาโซนที่เป็นโซน สามสิบ แล้วเนี่ย ก็จะแอบมีกังวลว่าเฮ้ยเขาจะกลับตัวหรือเปล่านะคะ ตอนนี้เราก็เลยมองกรอบใน time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ย มองกรอบนี้นะคะ ซึ่งกรอบที่จะเห็นใน time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ย ก็คือด้านบนเนี่ยจะอยู่ที่ สามพันสามร้อยสี่สิบแปด นะคะ ด้านล่างจะอยู่ที่ สามพันสามร้อยสอง นะคะ ถ้าหลุด สามพันสามร้อยสอง เนี่ยเราถึงจะมองเป็นกรอบด้านล่าง แล้วก็เพื่อที่จะลงมาหาแนวที่เป็นแนวรับด้านล่างจากกรอบ time frame day นะคะ ตอนนี้เป็นลักษณะของการก้ำกึ่งอยู่ระหว่างจะขึ้นหรือจะลงนะคะ สำหรับในส่วนของตัวทองคำ ครูก็เลยให้กรอบที่เป็นบนล่างใน time frame หนึ่งชั่วโมงไว้ ถ้าเบรกด้านใดด้านหนึ่งเราถึงจะ action ตามนะคะ แต่ถ้ายังไม่เบรกก็ยังทำอะไรไม่ได้สำหรับภาพของ time frame หนึ่งชั่วโมงค่ะ
ค่ะดูบิตคอยน์บ้างค่ะครู
ตัว Bitcoin นะคะเอ่อภาพของตัว Bitcoin เราดูใน time frame ที่เป็น time frame week นะคะ ใน time frame week เนี่ยเราก็จะเห็นเป็นการขึ้นมานะคะ ขึ้นมาเนี่ยเบรกตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ หนึ่งแสนหกพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด นะคะ แล้วขึ้นมารอบนี้ใน time frame day เนี่ยก็ยังอยู่ในกรอบที่เป็นกรอบ sideway นะคะ เพราะว่ายังไม่เบรกที่เป็น high เดิมนะคะ เขาเบรกแค่ high ของ หนึ่งแสนหกพัน นะคะ แต่ใน time frame day เนี่ยยังไม่เบรก แล้ว time frame day เนี่ยกรอบ sideway ชุดนี้นะคะ เราก็จะเห็นว่ากรอบด้านบนเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า นะคะ ส่วนกรอบที่อยู่ด้านล่างนะคะ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งพันสิบห้า เอ่อ ถ้าเบรกกรอบด้านบนเราก็จะมองขึ้นไปต่อนะคะ ขึ้นไปต่อที่ เอ่อ หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งสามเก้า นะคะ แต่ถ้าเบรกกรอบด้านล่างเนี่ยเราก็จะมอง เอ่อ มีการลงมานะคะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในกรอบ sideway ก็ยังทำอะไรไม่ได้ ก็จะพอเหมือนกับทองอะค่ะ ก็ต้องรอให้เบรกกรอบด้านใดด้านหนึ่งถึงจะ action ได้ค่ะ สำหรับ
ค่ะอันนี้เป็นภาพรวมนะคะ
ภาพของตัว Bitcoin
ครูดูให้สำหรับดัชนีต่างๆนะคะ ส่งการบ้านครูบ้างวันนี้ มีคุณผู้ชมทำการบ้านมาส่งครูหรือเปล่า
ได้ ค่ะ
มีใครทำไหมอ่ะตัวแรกส่งการบ้านครูเป็นตัวของเมกาค่ะครู
ตัวเมกานะคะ เอ่อ ภาพของตัวเมกาเนี่ย ถ้าเราดูในเข้าเงื่อนไขการบ้านหรือเปล่านะคะ เราก็มาดูนะคะใน time frame ที่เป็น time frame month นะคะ ลงมาจบ cycle ไอ เอส ไอ ลงมาโซน สามสิบ นะคะ อ่า เข้าเงื่อนไขข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่สองนะคะ เกิดลักษณะของการทำ bullish div ใน time frame week นะคะ เข้าเงื่อนไขนะคะ ข้อที่สามนะคะ ก็คือ time frame ที่เป็น time frame daily chart นะคะตอนนี้เราจะเห็นการทำ sub wave ที่เป็น หนึ่ง ย่อสอง แล้วก็กำลังจะเบรกหัว wave หนึ่งนะคะ แต่ภาพนี้นะคะ สิ่งที่ครูจะเตือนนิดนึงนะคะ ก็คือถ้าเราดูนะคะ เข้าเงื่อนไขแล้ว แต่เป็นลักษณะของตัว เอ่อ การขึ้นชุดนี้นะคะ ครูจะใช้เป็นสีเขียว เพราะว่ามันคือการทำ sub wave ที่เป็นลักษณะของ sub wave สามของหนึ่งใหญ่นะคะ ถ้าหนึ่งใหญ่จริงๆเนี่ยครูจะใช้เป็นสีน้ำเงินนะคะ อีกข้อควรระวังอย่างหนึ่งนะคะ เราก็จะเห็นว่าตอนนี้ราคาเนี่ยมันยังต่ำกว่า อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า กับ สองร้อย ก็คือเทรนหลักของเมกาเนี่ยก็คือจะเป็นเทรนขาลง การกลับตัวครั้งแรกเนี่ยเราก็เราจะมองเป็นลักษณะของตัว Technical Rebound ซึ่งพอเป็นอย่างนั้นเนี่ยเวลาเทรดนะคะ เราก็อาจจะเทรดในลักษณะของการออกเป้านะคะ เอ่อ จะแบบมองเป็นการถือ run trend ยาวๆ พวกนี้ไม่ได้ เพราะว่าเทรนหลักเขายังคงเป็นเทรนขาลงนะคะ อ่ะ ก็ถามว่าอันนี้ตรงตามเงื่อนไขหรือเปล่านะคะ อันนี้ถูกต้องนะคะ ตรงตามเงื่อนไข แต่ว่ามีข้อคอมเมนต์นิดนึง แค่ เอ่อ แอบเป็นห่วงนิดนึงนะคะว่า เป็นแค่ technical rebound นะคะ แล้ว เอ่อ หลังจากที่มันครบตามเงื่อนไขนะคะ ถัดมาสิ่งที่เราจะต้องดูเนี่ยก็คือดูในเรื่องของตัว risk reward ratio นะคะ แนวเบรกหัว wave หนึ่งนะคะ จะอยู่ที่ เอ่อ ยี่สิบหก บาทนะคะ แล้วก็ stop loss ก็จะใช้เป็น low ก่อนหน้านะคะ เป้าหมายนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด เนี่ยจะสั้นนิดนึงนะคะ ตอนนี้ถ้าเราดูนะคะ ในส่วนของตัว stop loss กับในส่วนของตัว reward เนี่ย risk reward เนี่ยก็จะจะอยู่ที่ สาม เท่านะคะ อันนี้ถือว่าโอเคอยู่นะคะ แต่มันอาจจะนิดเดียว เพราะว่าเราจะเห็นเป้าของการขึ้นหรือว่าเป้าของกรอบ sideway ในส่วนของตัว wave สองเนี่ยก็คือน้อย พอไปอย่างนั้นเนี่ยการลาก Fibo หาเป้าแรกเนี่ยมันก็จะน้อยตามไปด้วยนะคะ ก็แค่ สองจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับ target ค่ะ
ค่ะ อ่ะ อีกตัวหนึ่ง Plan B ค่ะ
ตัว Plan B นะคะ Plan B เนี่ยถ้าเราดูนะคะว่าครบตามเงื่อนไขหรือเปล่านะคะภาพของตัว Plan B เนี่ยก็ตรงนี้นะคะใน time frame ที่เป็น time frame month นะคะเราก็จะเห็นว่าภาพ time frame month เนี่ยในภาพใหญ่ชุดนี้มีการจบ cycle นะคะใน time frame month เข้าเงื่อนไขข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่สองนะคะในเรื่องของ time frame ที่เป็น time frame week นะคะก็จะมีการจบ cycle เหมือนกันนะคะ ส่วน time frame ที่เป็น time frame daily chart นะคะใน time frame daily chart เนี่ยการจบ cycle ของ Plan B ชุดนี้นะคะเราก็จะเห็นการทำ bullish div นะคะเกิดขึ้นทำหนึ่งแล้วก็ย่อลงมาทำสองนะคะแต่เป็นสองที่อยู่ใต้ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า กับสองร้อยนะคะเหมือนกันนะคะแต่ภาพของตัว Plan B เนี่ยเราจะเห็นว่ายังถ้าดูใน time frame day นะคะเบรกหัว wave หนึ่งเนี่ยตรงนี้เลยนะคะก็คือจะอยู่ที่ ห้าบาทห้าสิบสตางค์นะคะซึ่งตอนนี้ยังไม่เบรกหัว wave หนึ่งนะคะแต่คุณจอยงงไหมว่าเมื่อวานน่ะทำไม Plan B เขาถึงแบบขึ้นมาเยอะมากเลย
ไม่รู้ครู
อ่าจริงๆอ่ะมันเกิดขึ้นนะคะมันเกิดขึ้นอ่าตามหน้าเทรดหรือตามเงื่อนไขของเราเนี่ยใน time frame ที่เป็น time frame หนึ่งชั่วโมงนะคะ
หกเออหกทำไปหกสิบ
ใช่เพราะว่าตรงก้น wave สองตรงนี้ค่ะที่เราเราเห็นของภาพก้น wave สองนะคะเราก็จะเห็นว่าเข้าเงื่อนไขนะคะเข้าเงื่อนไขของการเทรดเนี่ยตรงก้น wave สองเนี่ยมีการจบ cycle เกิด bullish div นะคะทำหนึ่งย่อสองแล้วก็เบรกหัว
ค่ะ
wave หนึ่งนะคะอันนี้ก็จะเป็นการขึ้นไปนะคะของตัว
อืม
Plan B ที่แบบเมื่อวานขึ้นที่ค่อนข้างแรงนะคะเพราะว่าเข้าเงื่อนไขเนี่ยใน time frame หกสิบ นาทีนะคะแต่ถ้าเราพลาด หกสิบ นาทีไปแล้วไม่ได้เทรดนะคะเราก็จะต้องมาเทรด time frame day ก็จะต้องรอให้เบรกหัว wave หนึ่งที่ ห้าบาทห้าสิบ สตางค์นะคะแต่ตอนนี้
ค่ะ
Plan B เนี่ยเรายังคำนวณ risk reward ratio ไม่ได้เพราะว่าจุด stop loss ของเรายังไม่มีนะคะสำหรับ time frame daily chart ก็เลยอาจจะต้องรอไปก่อนค่ะ
อืม ค่ะ ได้ค่ะครู วันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ